วันนี้เรามาแนะนำโปรโมชั่นสำหรับปั๊มเพลาลอย brushless แท้ๆใช้โซล่าเซลล์นะครับมีรีโมทควบคุมระยะไกลสามารถปิดเปิดได้นะครับในมือเรารีโมทสามารถควบคุมได้ห้าสิบเมตรนะครับตัวนี้นะครับสามารถเร่งรอบได้ สามระดับ หนึ่ง สอง สามนะครับ เบาได้แรงได้ สามระดับนะครับสามารถต่อตรงกับแผงโซล่าเซลล์ได้เลยวันนี้ผมมาทดสอบกับแผงสามร้อยห้าสิบวัตต์ สี่แผงนะครับ สามร้อยห้าสิบวัตต์สี่แผงได้ความแรงของวัตต์อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ ทดสอบคู่กับปั๊ม brushless สองนิ้วเพลาลอย หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ มอเตอร์นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ หนึ่งจุดห้า แรงม้าเต็ม เป็นระบบดูดน้ำเองนะครับตัวนี้เราดูดให้ทดสอบนะครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้างมีหัวกะโหลกให้หนึ่งหัวนะครับแล้วก็ตัว เข็มขัด ตัวเกลียวเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวปั๊มนะครับ ปั๊มรุ่นนี้นะครับเป็นในแบรนด์ของ SHANOPUMP ซึ่งคุณภาพ สูงนะครับมอเตอร์ก็จะเป็นทองแดงแท้เดี๋ยวเรามาดู nameplate นะครับ SHANOPUMP นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์เต็ม สามารถ สูบน้ำได้ สองหมื่นสองพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน ลิตรต่อชั่วโมง สูง ยี่สิบห้า เมตร สูบลึก แปด เมตร ตาม nameplate เลยนะครับ ปุ่ม control ด้านบนนะครับตัวนี้เป็นกล่อง control นะครับมีวงจรควบคุมอัจฉริยะอยู่ภายในนะครับมีป้องกันไฟเกินไฟตกตัวนี้ทำงานอัตโนมัตินะครับปุ่ม on ปุ่ม off ลบบวกเปิดปิดลดรอบเร่งรอบนะครับในแบรนด์ของ SHANOPUMP ตัวนี้ไม่ผิดหวังครับสองนิ้ว brushless แท้ ต่อตรงกับแผงโซล่าเซลล์ได้เลยใช้ตั้งแต่สองแผงจนถึงสี่แผงเป็นปั๊มสี่สิบแปดโวลต์ ถึงร้อยโวลต์นะครับรับไฟได้สูงสุดหนึ่งร้อยโวลต์วันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นเทศกาลลดราคา สิบเอ็ด สิบเอ็ด สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาปกติ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทตอนนี้จัดรายการเหลืออยู่แค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สองนิ้วนะครับท่านใดต้องการสามนิ้วสามนิ้ว สี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาท สี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาท สนใจก็สั่งมาได้เลยนะครับสินค้ามีพร้อมส่ง จัดรายการเพียงรุ่นละสามสิบชุดเท่านั้นนะฮะ มีรีโมทด้วยครับ สามารถกดได้สะดวกมากปิดเปิดได้เร่งรอบได้ นี่ฮะ สาม ความเร็ว มีสามความเร็วสามระดับ ปิด เปิด หลังจากนั้นปั๊มก็จะดับอัตโนมัตินะครับถ้าไม่มีแสง ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาปั๊มเพลาลอยแล้วเป็นมอเตอร์ brushless ไร้แปรงถ่านใช้กันยาวๆครับไม่มีอายุขัยของแปรงถ่านเป็นมอเตอร์ brushless มีกล่องวงจรควบคุมนะครับ นะ ปิดเปิดได้ นี่ แรงมากครับ สำหรับคลิปนี้ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ